ตลาดหุ้นไทยเห็นแล้วครับว่าอย่างที่เราบอกนะครับเจอต่างชาติกองทุนช่วยกันขายเนี่ยเราจะเห็นภาพเลยว่ามันขายจนกระทั่งลงมาจนแนวรับสำคัญเลยเพราะว่าหลุดค่าเฉลี่ย5วัน10วันจนมาถึงวันนี้คือนับ25วันเลยหรือพูดง่ายๆนึงว่าถ้าวันนี้ไม่เด้ง ตาย เพราะว่าถ้าเกิดลงต่อแบบหลุด1270เยอะๆเนี่ยมันอาจเกิดแรงขายต่อเนื่องไหลลงมานะครับแต่ก็ตามเทคนิคก็บอกว่าโอกาสเด้งเนี่ยมันมีตรง270เพราะจริงระหว่างวันเนี่ย stochastic เนี่ยที่เห็นลงต่ำๆตอนที่เซ็ตลงมาถึง1268เนี่ยมันมีภาวะของการ oversold นะครับแล้วก็มีการสุดท้ายก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะครับก็ต้องมาดูเดาใจว่าคนที่ซื้อเข้ามาเนี่ยนะครับ เป็นพวกไหนกันอย่างที่บอกนะครับถ้าเป็นนักลงทุนประเภทที่ว่ารายย่อยอย่างเดียวล้วนๆเนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งเพราะว่ามันอาจเป็นการเขาเรียกว่าซื้อ เพราะว่า oversold แล้วหวังว่ามันจะกลับไปใหม่ถ้าเป็นการเด้งสั้นแบบขึ้นไม่จริงเนี่ยมันจะเป็นการเด้งสั้นประเภทที่ไม่สามารถจะพ้นไปถึงค่าเฉลี่ยเส้นบนสุดได้คือไม่พ้น1292ถ้าเด้งแล้วไม่พ้น1292เนี่ยท่านก็ระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่พ้น1292แล้วกลับลงมาใหม่เนี่ยมันมีความเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าถ้าเด้งไปหน่อยแล้วสัปดาห์หน้าเกิดไหลลงมาใหม่เมื่อดันหลุด1270นี่คิดทีชัดๆเพราะนั้นสัญญาณถึงความเสี่ยงเลยมันเป็นสัญญาณของยอดที่ลงเลย